ในเทศเรื่องขี้ขโมยคนเรามันมักขี้ขโมยบ่อยๆอ,อะไรก็ตามเถอะของรักของขี้ขโมยเขาทานอร่อยนักมันชอบเหลือเกินคนเราพอดีๆให้ดีๆไม่อยากได้ถ้าขี้ขโมยเขาแล้วนั่น ของนิดหน่อยก็อร่ออร่อยของไม่ดีไม่ดีก็กลายเป็นของดีขึ้นมันเป็นนิสัยอย่างนี้คนเราแต่นหนจะใดมาที่อยู่ทั่วไปทั้งบ้านของเราอยู่ทั่วไปเป็นอย่างนี้นครานี้มาทำกลมเพียรภาวนา เพื่อจะสํำรวมใจมันก็กขี้ขโมยเรื่อยออกไปโน่นออกไปนีพ่พารักหาชหากหาขี้ขโมยใครต่อใครแรงต่างหลายเรื่องหลายอย่างเพย่อจะาะนิสัยของเรานิสัยเคยติดติดติดฐานติดบ้านติดเรือนติดลูกติดหลานติดการติดงาน มันไม่อยากอยู่กับตัวตั้งสติรักษาไว้เท่าไรเท่าไรมันก็ไม่อยากจะอยู่ตัวสติเปียบหมือนก็นตำรวจคออยู่เยน็นอยู่ยามเรื่อยแต่ขี้ขโมยมันค่อยขโมยเพื่อไปคลัง่งแา้เป็นเรื่องเป็นราว เพราะเป็นกิจการงานอะไรต่างๆก็ขี้ขโมยเรื่อยไปความนี้เดียวหรอกไม่มีอะไรหรอกจิตคิด,คดนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่ตโตโหทานเลยกลายเป็นพบเป็นชาติ้น นั้นที่ท่านพูดทั้งเรื่องภาวาภาวพบน้อยพบใหญ่หายตายแล้วเกิดเกิดคือได้แก่จิตตัวนี้เองให้กิขโมยตัวเดียวนี่แหละนั่นสหายยึดนนยึดนี่สหาที่ขโมยไปยึดจริงต่างๆ ตายจากนี้ไปเกิดพบนนคือตายจากยึดอันนี้แล้วไปยึดอันนนตายจากยึดอันนนก็ไปยึดอันนนท์ต่อไปเลยไม่มีที่หยุดที่ยัง่งมันนั้นเรียกว่าพบน้อยพบใหญ่คือตัวของเราอยู่นี่เองเมื่อย,ยังไม่ตายตาบใดมันก็ยังยึด ร่างกายถือว่าตนว่าตัวอยู่เราอยู่ลำไปอันนี้เรียกว่าพบใหญ่ถ้าเมื่อตายจากอัตภาพอันนี้เสียเมื่อไหร่มันยิงจกับไปจิตติไปปฏิสนธิในที่ต่างๆในที่เรายึดมั่นในสิ่งใดในพบน้อยไอ้พบน้อยที่จะไปยึดนั้นมันไม่มั่นคง ่านไปยึดมั่นคงในสิ่งใดวัตถุอันใดบุคคลใดนั่นหละน่าจะพบใหญ่ไปเกิดในที่นั้นความคี้ขโมยการพูดทั้งเรื่องศีลก็ข้อที่สองอาชินานั่นเองความขี้ขโมยของเขา ตัวของเราเน่ยก็ที่ขโมยกับตัวทินาน,นั่นเนี่ยความไม่บริสุทธิ์เกิดขึ้นมาในใจของเราเขาจะหาที่ขโมยเขาเรื่อยไปทำอย่างไรจะบริสุทธิ์ทำอย่างไรจะพ้นจากที่ขโมย ต้องตั้งป้อมรักษาให้มั่นคมต้องตั้งสติกำหนดจิตให้แนวแน่ในที่นี้แหละต้องมีเครื่องอยู่มีอารมณ์เป็นเครื่องอยู่อารมณ์ของเรามีมหลายอย่างยึดพุทโธหรืออนาปาสติ ตั้งสติยิตจิตตรงกันที่มันนึกพุทธโธแล้วอ,อนาปาสตินั่นแหละให้เป็นอารมณ์ันหนึ่งความพอใจความรักใคร่ความเรื่อมใสความยินดีกับอนาบานาปาสติหรือพุทธโธนั่นจึงจะ ยึดมั่นถือมั่นในจริงนะความไม่พอใจความไม่เลื่อมใสศรัทธาทำสักได้ว่าทำทำไปสักเท่าไหร่มันก็ไม่เป็นไปถ้าความเลื่อมใสศรัทธาพอใจถ้าค่าย,ยินดีเขาแล้วยึดตั้งมั่นในจริงเดียว แน่วแน่ตรงนั้นเลยก็ดูได้ภายนอกแล้วประกอบภารกิจภายนอกเอาเถอะถ้าพอใจในสิ่งใดแล้วอาชีพของตนในสิ่งใดที่พอใจละคข้ตั้งมั่นเฉพาะในสิ่งนั้นย่อมสำเร็จประโยชน์เขานาก็เช่นเดียวกัน พอทำพ่อนาเขาได้ข่าวคนนั้นเป็นยังไงน,นคนนี้เป็นอย่างงี้ก็เลยอยากเป็นอย่างเขาตัวของเราเลยไม่นำพาอยากจะเป็นอย่างเขาแต่ตัวของเราไม่พอใจของเรายินดีกับของคนอื่นไม่ยินดีกับตัวของเราอุบายนั้นจึงไม่ม,นมันคง ถ้าหากว่าปักมั่นลงแน่วแน่ลงอย่างเดียวแล้วอันนี้แหละเป็นของดีจิตมันก็นลงท่าเนึ่งสิมันจะเที่ยวว่อนไปไหนสร้างพุทธการเพื่อสาวกทั้งหลายที่ได้เสนเด็ือก่อนนิพพาน ตั้งหน้าตั้งตามาแต่ไกลแสนไกลทา,างจำสิบสองโยตตั้งหน้ามาฟังเทศฟังธรรมคำสอนพระเจ้มาพอมาฟังแล้วก็ปักใจมั่นในสิ่งเดียวที่พระองค์จะเทศนาคิดไม่หวั่นไหว คิดไม่สงสายทีิที่อื่นความที่ตั้งใจมานั่นนะ่ะเป็นสมาธิมาแล้วแต่ไม่จับที่จับหลักไม่ได้พอฟังเทศพระองค์เทศให้ฟังเท่านั้นนะจับหลักให้มั่นคงแน่แน่ลงถึงที่สุดเลยท่านเป็นอย่างนั้น พวกเราเคยอยู่เคยฟังเทศเคยปฏิบัติมานานแล้วจับอะไรขึ้นมาดูคอยอย่างนั้นแหละจับอะไรมาพิจารณาไปอย่างนั้นแหละไม่เป็นจริงไปจังสักอย่างงมันจึงไม่เป็น จึงไม่เป็นภาวนาสมาธิถ้าจับมั่นคงเอาไปแล้วถ้ารมองอื่นมันก็หายหมดทั้งนั้นสิใจมันใจอันเดียวนี่ปักมั่นตลงแล้วมันก็หมดเรื่องมันที่ว่ามากใจมากอย่างพูดเดียวนี่แหละมันเร็วเซ้นเร็ว มันวิ่งว่อนยึดนั่นสวยนี้ดูเหมือนกันว่าใจมีมากน้องคิดดูวันที่เราจิตมักกมากกว่าม,มากอันนะ เราได้ความทุกข์สักอย่างหนึง่งเช่นว่าเราอยู่ดีๆนี่แหละเดินไปเดินมาตามลานวัดตอนวานนี่แหละตีนเป็ตามเอาหัดต่อสักอย่างหนึง่งหยุดมดตัวคิดหนึง่งไม่อยู่นั้นวัดจิตจิตเลยไม่อยู่ันเดียวหนึง่งไม่อยู่ที่ปวดหนึง่งที่เจ็บหนึง่ง ไม่ไปอื่นกระจิตนั้นมันมันอยู่ตรงมามันมาอยู่นั่นน่ะสิมันอยู่คนเดียวเนี่ยสมันอยู่แล้วนะมันที่มันวิ่งว่อนไปมากๆอ้นมันไม่อยู่มันไม่อยู่ในที่เดียวทับท้นปนเปร้หลายอย่างหลายเรื่องพอหไม่เท่าตามต่อ ปุ๊บเดียวเท่านั้นน่ยหยุดเลยไม่ไปมาอยู่เฉพาะนั้นเลยอันนี้ก็เหมือนกันเราเลื่อมใสพอใจเยินดีสักอย่างหนึ่งสักธรรมะสักอันหนึ่งจิตมันก็จะมาจดจ้องเฉพาะในเรื่องนั้นนะ ธรรมะไม่ใช่ของมากมายอันเดียวทำอันเดียวลงถึงทำอันเดียวตอนนั้นน่ะเป็นถึงมดคือจิตที่รวมลงไปอันเดียวนั้น <c oughs> ที่เราฝึกหัดอบรมเราต้องการอบรมให้จิตเป็นอันเดียวอันหนึ่ง ถ้าหากพิจารณาลงไปพุทโธหรืออนาปาสติความพอใจเรื่องใสแเนวนี่อันเดียวแล้ันอนให้มอนไดไม่ต้องหรอกที่ทันว่าไว้ทำทั้งหลายมากมายก็ตามถึงก็เพื่ออันเดียวนั่นเนี่ยต้องการอันเดียว อันอยู่อันเดียวหนึ่งแนวนิ่งแนวเสียก่อนมันยิ่งจะรู้ของมากอันหนึ่ง,จ,นนงจ,จิตอันหนึ่งคือจิตเป็นเป็นสมาธิภาวนาจิตอันหนึ่งคือจิตรวมเป็นหนึ่งเรียวเอกะตาจิตในที่นี้ เรียกว่าจิตอันหนึ่งอันรวมเป็นอันหนึ่งแล้วไม่มีอะไรนั้นอ็นจะมาเรียกว่าใจอาการมากมายเรียกว่าจิตจิตเป็นอาการของใจส่งสายไปมาสารพัดทุกอย่าง,งทุกอย่างที เป็นอดีตอนาคตที่มันลงไม่ลงอันเดียวนั่นเป็นใจท่านท้ามันรวมเป็นนันหนึ่งแล้วไม่มีมีแต่ความรู้สึกตัวนั้นเป็นตัวใจคือไม่มีดีมีชั่วไม่มีหยากมีละเอียดที่ว่า ไม่มีอดีตนาครตมันมีนอกมีในอยู่ไหนก็ไมส่สักแต่มันอยู่ด้วยความรู้สึกของมันต่างหากในหนึ่งท่านเรียกว่าจิตตังอภัสรรัง,รงจิตเนปสสนจิตกับใจเป็นอันเดียวกันนอย่างพูดว่าอย่างท่านว่าน,นั่นเหละ อันนี้จะมาพูดให้เข้าใจง่ายๆเพื่อจะให้รู้จักจิตนั่นคืออะไรใจนั้นคืออะไรมะโนปุพังคมาธรรมาธรรทั้งหลายมีใจถึงก่อน ทำเล็ดแล้วโดยใจอันนี้พูดถึงเรื่องใจจิตตังอภัสรังจิตเป็นของอะพัสสอนอคุเกเจจกิเรเจนิกิเลสเ,เป็นของจรมานีท่านเรียกจิต โดยสมากเรียกใจนั้นโดยสมากมีน้อยอาจารย์ทั้งหลายท่านยังพูดว่ารวมความเรียกว่าจิตกับใจเป็นอันเดียวกันคานทับพูดทั้งเรื่องจิตกับใจเป็นอันเดียวกันแล้วใจเป็นของกลางไม่มี จิตเป็นของกลางไม่มีมีแต่ใจเป็นของกลางไม่ดีไม่ชัว่วไม่คิดอยากเกียดเดี๋ยวนี้แหละเฉยๆแด่ยนี้แหละให้ลองคิดดูความเฉยๆเป็นใจถ้าหากอยากจะรู้จะทดลองรู้อนี้ก็ได้เรากั้นใจสักพักหนึ่งกั้นลมหายใจสักพักหนึ่ง ไม่คิดไม่นึกแต่รู้สึกตัวว่ามีแต่ไม่ทราบว่ามีอะไรอันนั้นในตัวใจทดสอบทดลองด้วยกันลมหายใจแต่ลักษณะเช่นนั้นจะอยู่ได้ไม่นานพอหายใจมันก็ วิ่งไปตามอาการต่างๆถ้าเราฝึกหัดอบรมจิตให้หนึ่งแนวอยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างที่ว่ามาแล้วนั้นอยู่นานๆแล้วมันจะรวมเข้าเป็นใจ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้รวมมันเป็นเองของมันอันนั้นถึงจะอยู่ได้นานเราตั้งใจให้มันถึงใจคือกัารลมหายใจนั้นอยู่นิดเดียวเท่านั้นความสงบมีความรู้สึกอยู่ แต่หาไม่ทราบวลยรู้สึกอะไรจะรู้สึกว่ามีอยู่บางครั้งบางคราวมันจะรวมเข้าไปหายเงียบอันนั้นอย่างหนึง่งเข้าเป็นใจเหมือนกันแต่การหายเงียบไปนั้นใจนั่นแหละมันรวมเข้าไป แต่ว่ามันไปอีกแผนกหนึ่งอีกมันอย่างที่รวมเข้าไปรู้สึกตัวอยู่อันนี้ดีกว่าเมื่อรวมเข้าไปแล้วนะอยู่สงบนิ่งแนวมีความรู้สึกอยู่กลับให้พอใจอีกและ ไม่ยินดีพอใจตัวนั้นอีกแล้วอยากจะให้รู้โน้นหรนี่เห็นโน้นเห็นนี่อะไรต่างไม่ทราบว่าเห็นไปอะไรไม่ทราบว่ารู้ไปอะไรคือคัาวไม่คิดขโมยแต่ก่อนนั่นเองมันนิ่งอยู่ไม่ชอบใจอะขโมยโน้นขโมยนี่มันยังค่อยชอบใจ <c oughs> นิสัยยังเป็นขี้ขโมยไม่แต่เดิมมันจึงไม่ชอบเช่นนั้นเมื่อมันเข้าถึงความสงบแล้วนะั้นมีความรู้สึกอยู่นั้นแห่งพิจารณาตรงนั้นนะ่ะกำหนดเข้าไปตรงนั้นนะ่ะ คำที่ว่าไม่มีอะไรมันจะมีขึ้นมาคำว่าไม่มีอะไรมันจะเกิดมีขึ้นมาในที่นั้นน่ะชอบขนเรื่องภาว,วนาสมาธิไม่มีคันมองไปมันมีขึ้นมาคันเมื่อมันมีขึ้นมาตั้งสติกนหนดเลยไม่มีขึ้นเลยไม่มีอะไร มันจะมีอะไรลองดูเลยมาคิดนึกสงสัยว่ามีอะไรจะคิดถึงการถึงงานถึงบ้านถึงช่องถึงลูกถึงหลานมันมีอะไรของมันตามไล่กันไปจริงๆอาจารย์ไม่มีความสมมติต่างหากอย่างลูกลูกกันหลาน มันเกิดขึ้นมาก็ตามสภาพของมันแล้ไม่ได้บอกห้มันเกิดมันเกิดขึ้นมามันเติบโตขึ้นมามันเจริญรุ่งเรืองขึ้นมานั่นมันก็เป็นไปตามสภาพของมันใครเป็นคนรุ่งเรืองคนใครเป็นคนเติบโตใครเป็นคนเจริญ สิ่งทั้งภาพทั้งหลายเกิดขึ้นมาแ้าเป็นอย่างนั้นไม่ว่ามนุษย์สัตว์ตัวตนทุกคนเกิดขึ้นมาไมัเป็นอย่างนั้น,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 นแล้วก็ตั้งอยู่หน่อยหนึ่งก็ดับไปงั้นก็สลายต้วดับไปอย่างก็อยู่เท่า,านั้นมันไม่มีตัวมีตนไม่มีสิ่งที่ควรยึดแต่เราไมงไปยึดเอาจนได้ ท้องม,มีสาระไปยึดเอาตังหาจริงว่าไปพิจารณาของมันมีนั่นเลยกลับไม่มีขันว่าไม่มีเถอะ ความว่างความเฉยเฉยเข้าไปดูมันจะเห็นความไม่เฉยความไม่ว่างมันจะมีอยูอ่ไหนเนียอันนี้แหละมันเป็นเครื่องคิดเครื่องพิจารณาสันหรับให้เกิดปัญญาขึ้นมาอีกอันหนึ่งเพราะฉะน,นั้นทุกๆคน เกิดขึ้นมาแล้วเป็นขี้ขโมยเต็มตัวทุกคนจงระงับขี้ขโมยเสียเป็นคนผู้ดิบกุดีเป็นอยู่ปกติเสียเป็นผู้มีสินสมบูรณ์บริบูรณ์ จึงจะได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาสมบูรณ์ในพุทธศาสนาอธิบายด้วยประกาศเสน่ <c oughs> สุดศูนย์กลางเช่นก่อนเอากลางตรงไหนตั้งตรงนั้นน่ะต้องกลางน่ะ ทำอะไรทั้งหมดต้องจุดศูนย์กลางลงซะก่อนยังค่อยวัดรอบๆไปมันจึงรู้จักว่าโกงหรือไม่โกงส่วนจิตของเราก็เช่นนั้นเหมือนกันไว้ตรงกลางกลางอาการที่มันออกไปข้างนอกนั้นมันไม่ใช่กลางแล้ว มันทรงสายไปมาไม่ใช่กลางมันไม่ถูกอ่ะนั้นจึงว่าให้จับตรงกลางไปก่อนพอจับตรงกลางได้แล้วนั่นไม่ต้องไปคิดถึงมันหรอกของ,ขงนั้นไม่ต้องไปเห็นไปวัดไป,ไปวัดออาการของไปลงวงรอบไม่ต้องไปวัดมันหรอก ตรงไหนที่เราไม่คิดไม่นึกตรงไหนที่เรารู้สึกอยู่บางที่มันสงสายไปนั้นไม่ใช่ให้ตั้งใจตรงกลางนะไว้เป็นหลักอะไรท,ทั้งหมดนมันจะคิดส่งสายไปหาการงานรื่ยงหาธุระ บ้านช่องเรือนช้านลูกหลานพี่น้องอะไรทั้งสวงหมดมันไม่ใช่กลางนั้นตรงกลางมันสบายได้แล้วถ้ามันส่งไว้ไม่สบายคือมันออกไปแล้วความสุขสงบอยู่ตรงกลางนั้นเท่านั้นกลางนี่ไม่้องอยู่ไหนก็เอาสถอะ อย่างจะความโลภความโกรธความหลงมานี้อันนั้นเป็นทรงความเกลียดความชางังนั้นเป็นทรงความรักเป็นข้างหนึ่งความชังเป็นข้างหนึ่งตรงกลางไม่รักไม่ชังนั่นแหละตรงตรงไม่รักไม่ชังนั้นตรงกลางไม่ทราบวาอยู่ตรงไหนแล้ว <c oughs> ดีได้ชั่วดีเป็นข้างหนึ่งชั่วเป็นข้างหนึ่ง ไม่ดีไม่ชั่วตรงกลางๆเพราะนั้นของเราอยู่เป็นที่อยู่ของเราหยาบละเอียดก็เหมือนกันหยาปเป็นข้างหนึ่งละเอียดเป็นข้างหนึ่งนั้นของไม่หยาไม่ละเอียดอยู่ตรงกลางนั้นเป็นที่อยู่ของเราหาที่อยู่ได้อย่างนี้แล้วจะได้รับความสุข แห่ไม่เดือดร้อนเก็ตัว